พอดีวันนี้ครับมีคนมาถามผมครับว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกฟ้องนะครับ คือเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะถูกฟ้องเกี่ยวกับเรื่อง การฉ้อโกง นะ การฉ้อโกงของเขาเนี่ยมันเป็นมายังไงนะผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ คือ สมมุติว่าเป็นนายกอไก่นะครับนะไปขอกู้ยืมเงินนางขอไข่ นะครับจำนวนเงิน 300,000 บาทนะปรากฏว่านางขอไข่เนี่ยได้เสนอให้นายกอไก่เนี่ยนะ เอาวงเงินแชร์นะครับ เอามาค้ำประกัน นะครับนี่ที่ว่าจะขอกู้ยืมเงินนะพูดง่ายๆเลยว่า กู้ยืมเงินโดยที่ มีวงแชร์มาค้ำประกันนะสมมุติว่ากู้ไป 300,000 บาทนะ หาวงแชร์ได้2วงก็เอามาค้ำประกัน ตอนแรกนายกอไก่ไม่มีก็เลยไปขอยืมวงแชร์ที่ตัวเองเนี่ยนะ กำลังเล่นแชร์อยู่นะครับ นะก็ได้มาครบอยู่ประมาณ 200,000 วงหนึ่งกับอีก100,000 วงหนึ่งนะครับปรากฏว่า นางขอไข่ก็เลย โอนเงินให้นะครับนะ การกู้ยืมเงินครั้งเนี้ยไม่มีการทำสัญญาแต่มีการ เขาเรียกว่าไงมีการแชทไลน์กันนะครับแชทไลน์กัน นะแชทไลน์ว่าจะขอยืมเงินนะแต่ นางขอไข่บอกว่า ก็เอาวงแชร์มาค้ำประกันสินะปรากฏว่าหาวงแชร์ได้2วงก็เลยไปค้ำประกัน ครับ เรื่องหรือว่าปัญหามันเกิดขึ้นในกรณีนี้นะครับคือ ปรากฏว่า พอถึงเวลาที่ว่าจะต้องจ่ายนะครับผ่อนจ่ายนะสมมุติว่าบอกว่าให้ผ่อนจ่ายเนี่ย งวดแรกเนี่ยเดือนแรกเนี่ยเดือนละ 50,000 นะครับเดือนที่2เนี่ย ก็ 50,000 เดือน3อาจจะ 20,000 หรือ 30,000 ก็แล้วแต่นะครับนะผ่อนจ่ายไป นะครับให้ครบ ตามวงเงินนะครับที่ว่า ยอดที่กู้ไป นะปรากฏว่าพอกู้ไปแล้วเนี่ย มันมีปัญหาคือไม่สามารถที่ว่าจะเอาเงินเนี่ย จากวงแชร์เนี่ยมาจ่ายชำระหนี้นี้ได้นะครับ อาจจะจ่ายไปได้แค่งวดเดียวหรือว่าไม่เคยจ่ายเลยนะครับนะ ถามว่าตรงนี้เนี่ย พอมันมีปัญหาเนี่ย นางขอไข่ก็เลยไปจ้างทนายเนี่ยฟ้องนะครับเขาไม่ได้ฟ้องเป็นการกู้ยืมเงินนะครับแต่ว่าฟ้องเป็นฉ้อโกง นะอันนี้ถามว่าพอฟ้องเป็นฉ้อโกงพวกเนี่ยเขาก็ร่าง คำฟ้องมาเลยครับว่ามีการ ขอยืมเงินกันนะแต่ว่าไม่มีการทำสัญญามีการแชทไลน์กันยืมกันแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าบอกว่านายกอไก่เนี่ย ตกลงจะเอา วงเงินแชร์เนี่ย มาค้ำประกันหนี้เงินกู้นี้ แต่ความจริงแล้วไม่มีวงเงินแชร์ดังกล่าว แล้วก็เบียดบังหรือหลอก ให้โจทก์หลงเชื่อนะครับ จึงโอนเงินไปให้นะก็เลยให้ทนายฟ้องมาในลักษณะแบบนี้นะผมก็มาอ่านดูสำเนาคำฟ้องแล้วผมก็มองว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นการกู้ยืมเงินกันในทางแพ่งมากกว่าแต่ว่าทนาย ของฝ่ายผู้เสียหายหรือฝ่ายโจทก์เนี่ยนะอาจจะใช้วิธีการ เขาเรียกว่าไง แปลงคำฟ้องนะครับจากคดีแพ่งกลายเป็นคดีอาญานะแล้วถามว่าเวลาเขาฟ้องมาอย่างเงี้ย เราจะหาวิธีการแก้ไขยังไงนะผมก็เลยไปนั่งศึกษาแล้วก็หาข้อมูลนะครับนะอย่างกรณีอย่างเงี้ยนะเราต้องไปดูก่อนนะครับว่า กรณีที่บอกว่า นะ เป็นการฉ้อโกงในคดีอาญาเนี่ยนะ มันจะมีมาตรา341นะครับประมวลกฎหมายอาญานะ จากกรณีที่การยืมเงินเนี่ยนะ ใช้วงเงินเล่นแชร์เนี่ยของตนเองเป็นหลักประกันแล้วไม่สามารถชำระคืนได้เมื่อถึงกำหนดนั้น นะลูกหนี้เนี่ย มีแนวทางในการต่อสู้ยังไงนะ ผมจะอธิบาย ทริคให้ฟังแล้วกันนะ วิเคราะห์ก่อนว่าฉ้อโกงเนี่ยมันคืออะไร นะครับผมก็หาข้อมูลมานะ ก็คือไปดูองค์ประกอบความผิดของฉ้อโกงนะครับตามประมวลอาญานะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา341นะ เขาบอกว่า1เนี่ยมีการแสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงที่ควรบอก 2โดยการแสดงเจตนาลวงหลอกลวงเพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อ3คือผู้เสียหาย ยอมให้ทรัพย์สินหรือสิทธิแก่ผู้กระทำ4ผู้กระทำได้ทรัพย์นั้นไป นะหากไม่มีการหลอกลวงแต่เป็นเพียงการยืมเงินและไม่คืน ก็เท่ากับว่าเป็นเพียงหนี้ทางแพ่งไม่ใช่ หนี้ทางอาญาหรือว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับ นะ แนวทางที่ผมเนี่ยคิด หาวิธีการต่อสู้คดีฉ้อโกงเนี่ยผมคิดเรื่องอะไรบ้างนะผมก็ลิสต์เอาไว้ย่อๆคือ1เนี่ยนะจำเลยไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงตั้งแต่แรก ก็คือตั้งแต่ต้นเลยไม่มีเจตนาฉ้อโกง นะครับจำเลยเพียงยืมเงินโดยสุจริต นะตั้งใจจะคืนแต่ภายหลังเนี่ยมีเหตุ ทำให้ผิดนัดชำระ นะครับข้อเท็จจริงจึงชี้ว่า ไม่ได้แสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงใดๆ นะ กรณีจึงเป็นเพียงลูกหนี้ ไม่ชำระหนี้นะครับ ถือเป็นหนี้ทางแพ่งไม่ใช่อาญานะ อันที่สองคือเจ้าหนี้เนี่ยนะ ยอมรับวงเงินแชร์เป็นหลักประกัน แสดงว่าเจ้าหนี้เนี่ย ตัวเจ้าหนี้เองเนี่ยนะก็ทราบว่า ตรงนี้มันคือความเสี่ยงนะและยอมรับเงื่อนไขในการปล่อยกู้นะ แล้วก็ไม่ได้ถูกหลอกลวงนะครับหรือเข้าใจผิดในสาระสำคัญนะครับ วงแชร์ก็เป็นทรัพย์สินที่มีอยู่จริงไม่ใช่การอุปโลกขึ้นมานะอันนี้คือข้อต่อสู้นะครับ นะแล้วก็3คือไม่มีการแสดงข้อความเป็นเท็จ นะครับจำเลยไม่ได้แสดงว่า จะคืนแน่ๆหรือว่ามีเงินแน่ๆในลักษณะปิดบังเจตนานะครับ เป็นการตกลงกู้กันโดยมีหลักประกันตามความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายก็คือเขาบอกว่าให้เอาวงแชร์มาประกันไว้นะก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย นะ ก็ไปดูตัวอย่างคำให้การที่ผมร่างๆมานะครับนะผมก็จะร่างในเชิงว่าจำเลยไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงใดๆต่อผู้เสียหาย จำเลยเพียงขอยืมเงินโดยสุจริตพร้อมเสนอวงเงินในแชร์ที่ตนมีอยู่เป็นหลักประกัน นะ ซึ่งผู้เสียหายก็ยอมรับและยินยอมให้กู้เงินไปโดยสมัครใจจำเลยจึงเห็นว่า เป็นเพียงข้อพิพาททางแพ่งไม่ใช่ความผิดอาญา นะครับ และเอกสารสำคัญที่เราจะต้องเอาไปประกอบนะครับในเรื่องของการสู้คดีนี้ก็คือว่าหลักฐานการโอนเงินนะครับสัญญากู้นะถ้าเกิดมีนะไม่มีก็คือแชทหรือข้อความการพูดคุย นะครับหลักฐานเกี่ยวกับวงแชร์ที่ใช้เป็นหลักประกัน นะพยานบุคคลที่มีการตกลงกันหรือรู้เจตนาของจำเลย นะพยานหลักฐานว่าจำเลยเคยผ่อนหรือแสดงเจตนาชำระหนี้ นะครับ แต่ มันมีหมายเหตุเอาไว้นะครับที่ผม list เอาไว้ก็คือว่าแม้ลักษณะคดีนี้นะครับโดยทั่วไปนะมันไม่เข้าข่ายฉ้อโกงนะครับแต่ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นชัดเจนนะครับว่า ไม่มีเจตนาหลอกลวงตั้งแต่แรกนะ หากเจ้าหนี้นะครับสามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยเนี่ยแกล้งทำเป็นมีวงแชร์หรือหลอกลวง นะครับว่ามีจริงนะครับหรือว่าไม่มีความสามารถในการชำระหนี้แต่ต้นเนี่ยคดีอาจเข้าข่ายฉ้อโกงได้นะมันมีทริคอยู่ประมาณนี้นะ อันเนี้ย ผมก็เลยดูแล้วมันก็ น่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างในการที่เราสามารถจะร่างคำให้การเพื่อต่อสู้คดีได้นะผมก็เลยร่างเอาไว้อยู่นะครับ นะเช่นคำให้การของผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าข้าพเจ้านายกอไก่จำเลยในคดีนี้นะครับขอให้การต่อศาลว่าข้าพเจ้าขอปฏิเสธข้อกล่าวหา ทุกข้อกล่าวหาเลยนะและขอให้การโดยสรุปดังต่อไปนี้คือ1ข้าพเจ้า ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงหรือฉ้อโกงตามที่โจทก์กล่าวหาแต่อย่างใด นะ2ก็คือการที่ข้าพเจ้าขอยืมเงินจากผู้เสียหายเป็นการกระทำโดยสุจริต โดยได้แจ้งข้อเท็จจริงทั้งหมดต่อผู้เสียหาย และได้เสนอให้วงเงินเล่นแชร์ของข้าพเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงิน นะแล้วก็3คือผู้เสียหายได้ยินยอมให้ข้าพเจ้ากู้ยืมเงินไปโดยสมัครใจพร้อมทั้งรับทราบและยินยอมให้ใช้เงินในวงแชร์เป็นหลักประกัน นะ แล้วก็4คือข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้แสดงข้อความเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงเพื่อให้ผู้เสียหายหลงเชื่อและส่งมอบเงินให้แก่ข้าพเจ้า นะ5ก็คือว่า เมื่อถึงกำหนดชำระข้าพเจ้าประสบปัญหาทางการเงินอย่างกระทันหันจึงไม่สามารถชำระได้ทันตามกำหนด นะครับซึ่งเป็นเพียงข้อพิพาททางแพ่งไม่ใช่การกระทำผิดทางอาญาข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลโปรดพิพากษาหรือพิจารณายกฟ้องในคดีนี้ด้วยนะอันเนี้ยเราก็แถลงเอาไว้นะครับนะหากกรณีที่เราเนี่ยนะครับ นะมีทนายความให้ทนายความดำเนินการแทนนะครับหรือว่าจัดทำคำให้การเนี่ยนะก็มีใบแต่งทนายความเซ็นเรียบร้อยนะครับก็ สามารถให้ทนายไปดำเนินการแทนได้นะนัดไต่สวนมูลฟ้องก็ยื่นคำให้การที่ผมได้พูดไปตะกี้เนี่ยนะ เพื่อที่ว่า จะเอาไปซักค้านได้นะครับนะในนัดไต่สวนมูลฟ้องจำเลยไม่ต้องไปศาลนะครับถ้าไปแล้วเนี่ยนะ ถ้าศาล ไต่สวนแล้วมันมีมูลอาจจะต้องประกันตัวนะครับหรือว่าอาจต้องขังไว้ก่อนแล้วก็ประกันนะ จำไว้ว่าถ้าเขาฟ้องเองเนี่ย ให้ทนายไปแทนนะครับไต่สวนมูลฟ้อง นะไปซักค้านอย่างเดียวนะครับนะอันนี้ก็คือวิธีการต่อสู้ของผมนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าใครเคยเจอคดีแบบนี้หรือเปล่านะครับนะจาก กู้ยืมเงินกันธรรมดาทั่วไปนะอาจจะไม่มีหลักฐานนะแต่มีแชท นะครับแต่เขาเปลี่ยนจาก การกู้ยืมเงินนะครับนะ จากทางแพ่งเปลี่ยนเป็นอาญานะครับเรา ก็ต้องหาข้อต่อสู้ไปนะครับสู้จากที่เขาฟ้องเป็นอาญาเปลี่ยนเป็นแพ่งไปนะโดยการที่เราต้องให้ทนายเข้าไปซักค้านแล้วก็ยื่นคำให้การเข้าไปนะถ้ามันมีมูลก็ไปสู้ในชั้นพิจารณานะครับโอกาสที่จะยกฟ้องมันก็มีสูงนะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเจอคดีแบบนี้ก็ ทักมาถามก็ได้นะครับนะหรือว่าอยากจะปรึกษาแบบเต็มรูปแบบนะครับผมก็จะมีกลุ่มนะครับแต่อันนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะปรึกษาเต็มรูปแบบเลย นะครับว่าจะต่อสู้ยังไงบ้างนะหรือว่าจะให้เป็นทนายเพื่อสู้คดีอันนี้ต้องมาตกลงคุยกันนะ วันนี้ก็มีทริคดีๆนะครับมาฝากนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานะเจอกู้ยืมเงินอยู่ๆดันกลายเป็นคดีฉ้อโกงมานะจะสู้ยังไงอันนี้ผมก็ได้พูดแล้วก็เฉลยไปเมื่อกี้นี้แหละนะครับนะเผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้ก็มาทักถามกันนะครับหรืออยากจะขอคำปรึกษาก็ทักมาถามได้นะก็ยินดีนะครับนะวันนี้ก็เอามาพูดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันไหนมีเคล็ดลับดีๆจะเอามาฝากต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ